ฮัลโหล ฮัลโหล Ni hao. Good morning, director and everybody. My name is ณัฐพงษ์พัฒนาพงศ์ nickname Bird from มัธยมไฟสุราทรีสวัสดี พบกับรายการภาษาอังกฤษวันละคำหน้าเสาธงของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วันนี้ขอเสนอคำว่า toilet toilet สะกดได้ดังนี้ T O I L E T toilet ดูปากผมอีกครั้งนะครับ T O I L E T toilet แปลว่าห้องน้ำยกตัวอย่างเช่น Excuse me, where is the toilet, please? แปลว่าขอโทษนะครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับ ฟังอีกครั้งนะครับ Excuse me, where is the toilet, please? แปลว่า ขอโทษนะครับ ห้องน้ำไปทางไหนครับช่วยนำทางเบิร์ดทีเบิร์ดอันไม่ไหวแล้วครับเบิร์ดอันนะครับ เพื่อนๆต้องจำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปเมืองนอก เราเกิดปวดท้องอย่างกระทันหัน เราถามคำถามนี้ไม่ได้ อย่าหาว่าเบิร์ดไม่เตือนนะครับ เบิร์ดสอนแล้วนะครับ เบิร์ดช่วยอะไรไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ชดใจ จบปะ